ตายแล้วอุ้ยตายแล้ว โอ้ย กุ้งก็ตาย สดเกิน เต้นแนวๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะพี่น้อง เนื้อใสมากเด้งมากเลยค่ะจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรานะคะหวานจ่วย อืมอืม อืมอืมนิ่มนิ่มนิ่มอืม เดี๋ยวจัดการเลยเนี่ย เสือกหนีบไปอีก เรียบร้อยเลย ตรวจไปเลยค่ะนี่ หวาน กุ้งพี่น้องค่ะ นี่จะพามา กุ้งสด กุ้งแบบ เต้นโดงเดงโดงเดงอยู่เลยพี่น้องค่ะ โอ้ย สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะว่าจะเป็นผู้แสบผู้สาวลุงป่านาอาฝั่งไทยฝั่งลาวและกับต่างประเทศค่ะพี่น้องค่ะปุณปุณพาเพลินมานี่พาพี่พาน้องมากินเนี่ยนะจ๊ะ กุ้งสดพี่น้องค่ะ กุ้งน้ำจิ้มมีกุ้งนะคะพี่น้องกุ้งสดๆเลยค่ะจากบ่อเต้นดองแดงดองแดงดองแดงนะคะนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะพี่น้องค่ะมาจ้ามาจ้าแซ่บๆน้ำกันเนาะสดๆเลย นี่นะจ๊ะ สดใหม่ๆตักออกมาจากบ่อเลยนะคะเนื้อมันจะใสใสใสมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ ลมเย็นสวยสวย นี่นะคะ ดูสิคะเด้งใสมาก อืม หวานค่ะพี่น้องคะ เนื้อใสหวาน ลองมึงนะคะ แซ่บ ในฟิลขนาดค่ะ มันจะแกะยากนิดนึงค่ะ อืม เยิ้มใสหวาน กินกับยำก็แซ่บเนาะ อืม ตัวผู้ว่าหวานหัวค่ะ กรอบกรอบ อืม ว้าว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  เนื้อใสๆมากเลยค่ะ ใสเด้งหวาน อืม กินกับถั่วพูมันๆค่ะ เดี๋ยวว่าข้าวเดียวกันเนาะพี่น้องค่ะ อู้ดีตา แต่สดๆจิตแกหยาจะหน่อยค่ะ แต่เนื้อใสๆหวาน อืม ถั่วพูมันมากค่ะ โอ้ย เยอะมากค่ะ อืม อืมคุณบอกกินกับถั่วพูแซ่บขนาดนี้พี่น้องค่ะ เนื้อใสๆ รู้สึกออกแบบกรุบๆพี่น้องค่ะ หวานมาก เด้งมากค่ะ แล้วก็ไม่คาวด้วยนะคะ อืม สุดยอดพี่น้อง เนี่ย เวลาไปร้านซีฟู้ดก็จะเหมือนกัน ไปตักขึ้นมาเลยค่ะ ที่มันลอยดองเดงดองเดงอยู่ ตักขึ้นมาแล้วก็ แกะแกะ จิ้มซีฟู้ด บอกไว้ว่าฟินมากค่ะ สดมากเด้งมาก กรอบมาก ดินแนวๆ มีไข่ด้วยค่ะ เด็กฟิลค่ะพี่น้อง กรุบกรุบมาก แซ่บเวอร์ ลองมึงนะคะ ดีใจเลยพี่น้อง หัวเอาไปลวกกินต่อค่ะ ลวก แกงลวกกินก็ต้องบอกแหละ อืม พี่น้องเอ้ย ใส่มาก อืม โอ้ อืม โอ้อร่อยมากค่ะ หวานค่ะพี่น้องค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ กราบขอบพระคุณถึงกำลังแรงใจที่มอบให้ปุณปุณพาเพลินนะคะ พี่น้องค่ะ ไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยด้วยค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย